สวัสดีครับตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า Honda Rebel 300 ปี 2021 นะฮะคันนี้เลขไมล์หลักพันเท่านั้นครับเป็นรถใช้มือเดียวเป็นโฉม LED ไฟหน้า LED นะครับเรือนไมล์แบบใหม่แล้วสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงใครหาอยู่รีบมาครับมา นี่ฮะ เลขไมล์คันนี้ครับนี่ฮะดูเรือนไมล์ซะก่อนครับ 4,100 กิโลเมตรแท้เป็นเรือนไมล์แบบใหม่นะครับคันนี้ได้แฮนด์แต่งนะครับในสไตล์ Harley Davidson นะครับหัวโช้คสวยดูนะฮะไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีละลางนะครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์เดิมครับไม่คดไม่งอมือเบรกเดิมนี่เห็นไหมครับ นะสีถังเดิมครับคันนี้ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้นี่มี rack ด้านหลังนะครับเป็นพนักพิงด้านหลังนะครับพร้อมกับนวมนุ่มๆสำหรับสายซ้อนนะฮะด้านหน้าอย่างที่บอกครับเป็นโฉมใหม่นะครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED แล้วนะฮะ นี่ครับสวยใสไม่มีรอยหินนะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีรอยขนแมวแน่นอน บังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังเดิมติดรถมาเลย 4,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนนะครับล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยนะฮะ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้ย้ำตลอดเลยนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะฮะแล้วก็ชุด crash bar ด้านข้างนะครับจาก H2C ฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะฮะไม่เคยเปิดแน่นอนตัวเครื่องยนต์ไม่มีรอยล้มแปะเป็นสีเดิมน็อตขยับน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับพักเท้าขวายางเต็มครับ 4,000 กิโลเมตรแท้นะแล้วก็ขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่นะครับมาฟังเสียงท่อกันหน่อยมา สตาร์ทติดง่ายครับนี่รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยบุบเฉือนกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อหลังครับผมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับสีเดิมแน่นอนยางหลังครับ 4,000 กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะฮะ นี่บังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมนะครับคนนี้มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับไม่เคยล้มชนแปะไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนครับ ทุรเตอร์ครับผมเดิมๆติดรถมาเลยครับนี่เห็นไหมฮะน็อตขาวใสทุกตัวนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีบุบกระแทกด้านข้างนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับสัมพันธ์กันด้านขวาเลยครับแล้วก็คันเกียร์ดูนะครับไม่มีคดไม่มีงอครับ มาแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกุญแจให้มาครบ2ดอกครับผม มาหน้าเครื่องครับผมคอท่อสวยๆสีเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยครับเห็นไหมฮะไม่มีเก็บงานนะครับนี่ไม่มีย้อมแน่นอนครับต้องบอกงี้กระบอกโช้คด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินเลยครับเห็นไหมครับเหมือนใหม่ เอาละฮะใครหาอยู่ครับสำหรับเจ้า Rebel300 โฉม LED คันนี้ครับ 129,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 28,000 ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับผมมูลค่า 12,000 บาทเอาไปเลยครับพี่ตีออกให้ทุกอย่างฟรีค่าน้ำมันเครื่องฟรีของเหลวฟรีค่าโอนดำเนินการครับเอาไปให้หมดเลยครับลองให้ท่านเลยฮะสำหรับเดือนนี้ครับใครหาอยู่ครับรีบเข้ามาจับจองครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ